ไหมเราจะตัดตูดตรงนี้แล้วก็ขนมใส่ไว้นิดนึงพอเราจะตัดตูดใช่ไหมแล้วก็เราก็เอาจูใส่ไว้ในนี้นะครับพอให้มันใหม่ล้วงไปเจอกระจูผมนะครับ <laughs> มันมา ออกมาดูหนังด้วยกันแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มีรักแฟนเพลงชาว New Day ทั้งหลายนะครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมครับเต้ยจากช่อง New Day นะครับหายไปนานแสนนานเลยนะครับโคตรคิดถึงคนดูเลยนะครับผมพอเราเอาเวลาไปสมัครเพจใหม่นะครับผมยังไงก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็ฝากเพจใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่าเรามีอะไรเราจะลงเพจใหม่ตรงนี้นะครับผมวิดีโอทุกวิดีโอเราก็จะลงไว้ที่เพจนี้เพจเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าเพจเก่ามีปัญหานิดหน่อยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอจัดคลิปแกล้งวันใหม่อีกสักหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าผมไปนอนดูโทรศัพท์มาแล้วผมเห็นคลิปของต่างประเทศนะครับนี่ครับเขาใช้ตัวนี้นะครับเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบว่าเรานั่งดูหนังอยู่ใช่ไหมเราจะตัดตูดตรงนี้แล้วก็ขนมใส่ไปนิดนึงเราก็นอนกินอย่างเงี้ยแล้วก็จะชวนวันใหม่มาดูนะครับเพราะว่าตอนนี้วันใหม่นอนเล่นอยู่ที่ห้องนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะเทขนมอันนี้ทิ้งนะครับเททิ้งเพราะอะไรครับพอเราจะตัดตูดใช่ไหมแล้วก็เราก็เอาจูใส่ไว้ในนี้นะครับพอให้มันใหม่ล้วงไปเจอกระจูผมนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเทใส่จานเลยนะครับนี่ครับเทใส่จาน โห ไม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แต่ผมต้องไปล้างก่อนครับเดี๋ยวจูแสบนะฮะ
5 minutes later.
โอเคครับทุกคนผมก็ไปตัดตูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ ปกติผมเห็นคลิปต่างประเทศนะครับเขาไม่ได้จะเอาจูใส่ไปเลยใช่ปะแล้วก็เอาขนมวางข้างบนอะไรอย่างที่ทุกคนเราได้อะไรประมาณนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็จะไปตั้งกล้องรอวันใหม่แล้วครับแล้วก็เรียกวันใหม่ออกมาดูหนังกับผมครับตอนนี้ผมติดหนังอยู่เรื่องนึงติดมากเลยครับผมไม่บอกหรอกว่าเรื่องอะไรมีคนประมาณนี้นะไปโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง New Day ด้วยนะจ๊ะโอเคครับไป
Five.
ทำไม ออกมาดูหนังด้วยกันแล้ว ก็หนังที่เราดูด้วยกันไง นะ เห็นไหม
อ๋อนะ
เฮ้ยพี่หนาวผมตีนอยู่
ผมด้วย
แต่ก็ผมดีๆสิ ตีนเขาลอยเนี่ย
เสียเนี่ย อยากกินนะดิ นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
อะไร
เธอ
อะไร ขนม อะไร
เธอ
อะไร
ขนมมันหายไปไหนเฮ้ย
ก็กินขนมอยู่
เธอ
ทำไม
เธอ
อ่ะ อย่าโอ๊ยอย่าหยิกดิ
ไม่พอ ทำไมมันหยีหยีอย่างนี้อ่ะ โอ๊ย
เดี๋ยวหลอกเดี๋ยวเลย ตาเอ อะไรอ่ะ มันคืออะไรบอกกล้องหน่อยมันคืออะไร
โอ๊ย
เอ้ยทุก
พี่เตย
คนมันชอบอ่ะแบบน่ารักอ่ะ
ไม่ได้
ทุกคนครับคือมันชอบอ่ะมันบอกว่าน่ารักอ่ะอะไร มันคืออะไรบอกทุกคนดิมันคืออะไร
มันคือเจลความเย็น
ไม่ใช่มันคือเจลลดไข้โอพี่แช่ไว้กว่าจะได้แล้วเนี่ย
เธอเขาคิดว่าของเธอ
มันนิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
มันฟินมือมากเลยนะจริงๆ
ก็เอานี่ไปนอนจับอันนี้ไปนอนจับ
อุ้ย
อะไรชอบไม่ใช่เหรอ่
ไม่ใช
อายอะไรทุกคนเมื่อกี้วันใหม่มันบอกว่าโอ้ยน่ารักอะ
ก็มันน่ารักก็ดูดิมันนิ่มมากเลยนะทุกคนไปสรรหามาจากไหน
พี่ไปเจอคลิปต่างประเทศมาแล้วเห็นว่าอันนั้นแต่อันนั้นเขาใช้อันนั้นจริงๆนะแต่พี่ไม่กล้ากลัวหนูหยิกอะแล้วกลัวแสบด้วยมันมีขนมอยู่ข้างใน <laughs> พี่กลัวแสบ
พี่เต้ยพอแล้ว
โอเคครับผม
น่าเกลียดว่าคลิปเนี้ย
ไม่น่าเกลียดเลยทุกคนเคยเล่นปะไอตัวเนี้ยที่ผมไม่รู้ว่าทุกคนเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่าหนอนกระดึบเพราะว่าเคยเห็นในหนังเรื่องกระดึบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยลองเอามา adapt ทำดีว่าวันใหม่เจอแบบจิ้มลงไปแล้ว ของพี่มันแค่นี้เองเหรอฮะ
ไม่รู้มันนิ่มเนี่ยแค่จับไปแค่เนี้ย
มันสัมผัสแรก
มันสู้มืออะ
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับก็เปิดหัวเบาๆไปก่อนคลิปนี้ก็แบบเปิดหัวแบบน่ารักน่ารักนะครับผมทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังวันใหม่มันเป็นยังไงมันชอบอะไรขนาดไหน โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง NewDay ด้วยครับผมที่สำคัญนะครับฝากเพจใหม่ไว้ด้วยครับตรงนี้ตรงหน้าวันใหม่เลยนี่ตรงหน้าวันใหม่เลยฝากไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับคลิปใหม่แล้วก็รูปอะไรเราจะอัปเดตลงนั้นตลอดเลยนะครับผมใครได้เป็นแฟนตัวยงนะครับมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมไปคลิปนี้เอาแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนเพราะว่าพ่อบ้านไม่อยากเล่นหนักนะครับเพราะว่าถ้าเล่นหนักมันจะ
แค่นี้มันก็หนักแล้วว่า
หนักตรงไหนวะแค่จับ
ก็เขาจับฟินมากเลย
ยังไงก็ถืออันนี้ไปนอนจับเอา
ไม่เอา
ไป
Everybody shake it, baby.